หมูทอดซอสต้มยำสูตรของแม่นะครับเนี่ยตัวทำให้หมูนุ่มนะครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นซอสต้มยำนะครับส่วนประกอบประมาณนี้นะครับเหมือนเราทำต้มยำเลยเนาะ
ค่ะ ใช่
สูตรซอสต้มยำก็ต้องมีน้ำมะขามครับ
ค่ะ
โหหอมมากครับคุณผู้ชมเมนูเนี้ยหมูทอดแบบนี้ไม่ธรรมดา สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันตอนเย็นนะครับแม่เรียกผมมาตอนเย็น
<laughs>
ไม่มีอะไรมากครับต้องมีหมักๆแน่นอน
ค่ะ วันนี้คุณยาย นี่
ของหมักครับ
ชวนลูกมาหมักหมู
มาบอกเมนูกันก่อนเลยทำอะไรกิน
<laughs> คุณยายว่าจะทำหมูทอดซอสต้มยำนะคะแต่ต้องหมักหมูไว้ก่อน
อ๋อ หมูทอดแต่เป็นซอสราดเหรอ
ค่ะแล้ว มันจะมียายบอกไม่ถูกนะคะเดี๋ยวคุณยายจะทำให้ท่านผู้ชมดูกันแล้วกันนะคะแต่คุณยายจะหมักขอหมักหมูไว้ก่อนนะคะ อย่างน้อยๆก็6 ชั่วโมงหรือว่าท่านผู้ชมก็หมักข้ามคืนเลยดีกว่ายายว่ามันจะนุ่มดีแล้วก็เข้าเนื้อดีด้วยเวลา เราเอาไปทอดนะ มันจะอร่อยค่ะ
อย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมทำก็เสียเวลาตอนเย็นเอามาหมักแป๊บนึง
ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
มามีอะไรมั่งครับเครื่องหมัก
นี่หมูของคุณยายนะคะ อันนี้คุณยายชั่งมาแล้วนะคะ7 ขีดอันนี้7 ขีด
ครับ
เบกกิ้งโซดาสักนิดเดียวนะคะปลายช้อนชาพอไม่ต้องเยอะมากนะคะ
อ๋อนี่แหละที่ทำให้นุ่ม
ค่ะแล้วก็จะมีน้ำมันหอย1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีน้ำ1 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาล ใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันหอย
1 ช้อนโต๊ะครับ
ค่ะ
เนี่ยถ้าหมักค้างคืนนะคุณผู้ชมอย่างเหมาะ
นี่ค่ะ เสียดาย เอานี้
<laughs> เอาหมูเช็ดซะเลย
เช็ดเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ1 ช้อนโต๊ะเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเค้าก่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เขาขยำให้เข้ากันเลยนะครับ
นี่มันนี่ค่ะนี่ก็น้ำนะคะใส่เบกกิ้งโซดาเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็คนๆให้มันละลายหน่อย แล้วเราค่อยใส่ลงไปนะคะนี่
เนี่ยตัวทำให้หมูนุ่มนะครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะขยำจนกว่าน้ำจะแห้งไปเลยนะคะ
ขยำสักพักครับคุณผู้ชม
ค่ะจนน้ำแห้งเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำมันจะแห้งแล้วนะคะนี่ เนี่ยเราก็จะพอแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายจะแรปใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ
แรปไปเลยครับ ปิดให้สนิทเลยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
ใส่ในตู้เย็นใช่ไหมแม่
ค่ะใส่ในตู้เย็นเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคุณยายจะทำยังไงเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึงนะคะแค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมเช้าแล้วนะครับนี่มาดูหมูเรากันครับ
ค่ะ
โอ้แล้วก็มีเครื่องเพิ่มเติมด้วยนะครับ
เครื่องเยอะมากนะคะนี่หมูของเรานี่ หมัก ข้ามคืนเลยนะคะ หมู
เกิน12 ชั่วโมงมาแล้วครับ
ค่ะ
เครื่องเพิ่มเติมมีอะไรบ้างครับแม่
ก็จะมี หอมแดงซอยตะไคร้ทุบแตกๆเลยนะคะ2ต้นก็มีพริกแห้งนิดหน่อยนะคะ5 เม็ดก็มีใบมะกรูดนะคะ น้ำมะขามเปียก2 ช้อนโต๊ะ พริกเผา1ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ แป้งมัน2ช้อนโต๊ะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะน้ำตาลมะพร้าวนะคะจะมีมะนาว นี่ค่ะคุณยายหั่นเป็นอย่างนี้ไว้นะคะค่ะแล้วก็จะมีน้ำมัน
โอ้ มีเปลือกด้วยนะ
หมู2ช้อนโต๊ะน้ำ3ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้เป็น ตะไคร้2ต้นข่านิดหน่อยพริกแดงจินดา3เม็ดนะคะ
เท่านี้เลย
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปตำพริกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะใส่ข่าก่อนนะคะกับตะไคร้นี่ค่ะ2อย่าง
อันนี้ตำเลยนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะแหลกประมาณนี้นะคะใส่พริกลงไปเลย วันนี้คุณยายใช้พริก3เม็ดพอนะคะเดี๋ยวเราต้องใส่ พริกเผาอีก นี่ค่ะพริกยายได้ประมาณนี้คุณยายก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยนะคะ
ตำแหลกเลยนะครับ วันนี้เป็นซอสต้มยำนะครับคุณผู้ชม
ค่ะวันนี้เราจะไม่ต้มนะคะ นี่ค่ะ คุณยายก็พอแล้วนะคะ
หอมนะครับ
นี่ค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดแก๊สกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทอดหมูกันค่ะ
เปิดแก๊สกันเลยครับผม
นี่ค่ะ
ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับ
ค่ะครึ่งขวดนะคะ หมูเราลงได้เลยนะคะ
ใส่ตอนน้ำมันยังไม่ร้อนได้เลยนะครับคุณผู้ชม
ได้ค่ะนี่นะคะเปิดไฟอ่อนๆกลางๆเปิดไฟกลางไว้นะคะ
ทอดแบบนี้ครับไปเรื่อยๆก่อน
ค่ะ นี่ค่ะ เซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาทอดแบบนี้เลยเราก็จะมาเคี่ยเขาก็จะแตกออกจากกันแบบนี้นะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะแล้วมันจะได้สุกข้างถึงข้างในเพราะว่าอันนี้หมูเราไม่บางนะคะหมูเราเป็นชิ้นๆเลยค่ะ นี่คุณยายก็จะหั่นแบบนี้เลย
ทอดไปเรื่อยๆครับ
ค่ะเรารอให้เขาเหลืองหน่อย
ทอดไปสักพักแล้วครับ
นี่ค่ะคุณยายจะไม่เอาหมูแข็งนะคะวันนี้เดี๋ยวคุณยายจะพอแค่นี้แล้วนะคะมาค่ะเราจะพักหมูไว้ก่อน
ประมาณ10 นาทีได้เนาะตอนนี้
ค่ะ เราเอาแค่พอเหลืองหน่อยๆพอนะคะเพราะไม่งั้นมันจะแข็งเกิน
ดูจากลักษณะหมูนะครับคุณผู้ชม แต่หมูนี่หมดห่วงนะครับเบกกิ้งโซดาอยู่ในนี้แล้วครับ นุ่มๆเลย
นุ่มๆเลยนะคะทีนี้เรามาเปิดไฟแรงเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดกับพริกลงไปเลยพร้อมกันเลยนะคะเพราะว่า ไฟร้อนแป๊บเดียว
ของพวกนี้ก็ทอดแป๊บเดียวครับคุณผู้ชม
ค่ะแป๊บเดียวค่ะ
ทอดนานสียังไม่สวยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
อันนี้ผมพากได้เลยนะครับเพราะว่าเห็นแม่ทอดบ่อยๆ
<laughs> นี่ค่ะ พอแล้วนะคะ
เมื่อก่อนผมนี่โอ้โหพ่อบ้านประจำพ่อบ้านเลยนะครับ พ่อบ้านประจำครัว
<laughs>
พอรับแม่มาอยู่ด้วยเนี่ยโห ครัวนี่ไม่ได้แตะเลย
ไม่ได้ต่อยแตะของคุณยายแล้วนะคะนอกจากยายไม่อยู่
โดนแม่ยึด
นี่ค่ะ หอม
ถ้าแม่ไปเที่ยวไหนนะครับผมได้ทำครัวแล้ว
<laughs>
หอมแดงนะครับ
นี่เรามาทอดหอมแดงกันก่อนค่ะ
นี่ก็เหมือนจะแป๊บเดียวเนาะ
ค่ะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพอได้แล้ว นี่ค่ะ
สีสันประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวเขาจะสุกขึ้นไปอีก
เพราะว่าเดี๋ยว ใช่ค่ะเดี๋ยวความร้อนของเขาก็จะระอุอยู่ในนี้ก็จะเหลืองขึ้นไป
เนี่ยซอสต้มยำส่วนประกอบประมาณนี้เลยครับเหมือนเราทำต้มยำเลยเนาะ
ค่ะ ใช่ ตะไคร้ของคุณยายก็จะฉีกๆแล้วก็ทุบนะคะทุบๆแล้วก็ฉีกๆแล้วก็เราจะมาคลุก แป้งมันนี่
แป้งมันครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็ลงทอดนะครับคุณผู้ชม
ลงทอดได้เลยนะคะ
ตอนนี้เครื่องต้มยำก็ครบแล้วนะครับ
ค่ะ ยายพอแล้วนะคะ
สีสันประมาณนี้ครับ
ค่ะนี่ค่ะ ค่ะยายปิดแก๊สก่อนนะคะ
กลายเป็นตะไคร้ทอดแห้ง
ค่ะ นี่ค่ะ
เราเก็บน้ำมันไว้ก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้น้ำมันนี่ไม่ใช้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราใช้น้ำมันหมู
ใช่ค่ะ นี่นะคะคุณยายยังไม่ได้เปิดแก๊สนะคะ
แก๊สอีกรอบครับ
เปิดแก๊สกันเลย เอาไฟอ่อนเลยนะคะคุณผู้ชม มาค่ะ พริกของคุณยายลงได้เลย
ที่เราตำไว้เมื่อกี้นะครับ
ค่ะนี่ค่ะ
ทีนี้ความหอมนะครับคุณผู้ชม
ระวังกระเด็นนะคะ <laughs> นะคะ น้ำมะขามนะคะ
สูตรซอสต้มยำก็ต้องมีน้ำมะขามครับ
ค่ะน้ำปลาค่ะ น้ำตาลนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใช้น้ำตาลทรายได้นะคะ ค่ะน้ำนะคะใส่ได้เลยนี่
เราก็เคี่ยวเขาสักแป๊บครับ
ใช่ค่ะ
โอ้กลิ่นหอมดีครับคุณผู้ชม มีกลิ่นของน้ำปลาด้วยนะครับหอมๆ
ใช่ค่ะ
เนี่ยสูตรทำซอสครับ
<laughs> นี่ค่ะ
หอมดี แต่ต้องมีน้ำเปล่าแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะ น้ำเปล่านิดหน่อยน้ำตาลก็จะมีความเค็มเปรี้ยวหวานเหมือนเราทำต้มยำนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ พริกของคุณยายหอมแล้วนะคะ เราก็จะเอาหมูลงเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ
โอ้ลงคุกเลยครับวันนี้
ค่ะ
หอมมากครับคุณผู้ชม หอมแท้เลย
ตอนนี้เราเอาไฟแรงเลยนะคะ
แล้วแนวซอสต้มยำอย่างนี้มีพริกเผาด้วยนะครับโอ้โห
ค่ะ
น่าสนมาก
นี่ค่ะ
คลุกแป๊บเดียวครับ
ค่ะ หมูทอดซอส ต้มยำของคุณยายนะคะนี่ค่ะอย่าปิดแก๊สแล้วนะคะนี่ค่ะ
เอาแต่มะนาวนี่ไม่ลงผัดใช่ไหมแม่
ไม่ลงเดี๋ยวเราโรยหน้า
อ๋อ
หนูถ่ายไหมถ่ายอย่างนี้ก่อน
หนึ่งเมนูน่าสนใจครับ
เดี๋ยวคุณยายจะใช้ตะไคร้ที่คุณยายทอดนะคะลองก้นจานนะคะ
อ๋อ
เราก็ฉีกๆอย่างนี้เลย
โอ้ยกรอบๆเลยนี่กัดได้นะเนี่ยแม่
ค่ะ กินได้เลยค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะลองก้นจานแบบนี้นะคะ มาค่ะ นี้เราก็จะมาลงจานกันเลย
โหหอมมากครับคุณผู้ชมเมนูเนี้ยหมูทอดแบบนี้ไม่ธรรมดา
นี่ค่ะ
หมูนุ่มๆเลยนะครับ
ทีนี้คุณยายก็จะโรยด้วย ใบมะกรูดกับพริกนะคะ
เนี่ยของเข้ากันทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม ทั้งใบมะกรูดทั้งพริกนะครับ แล้วก็หอมแดงที่เราทอดไว้อีกนะครับ
โรยด้วย หอมแดงทอดของเรานะคะ
หอมแดงเนี่ยอร่อยนะแม่ถ้าทอดอย่างเงี้ย
ใช่ ทีนี้คุณยายเอาหมดทุกอย่างเลยนะคะมาค่ะ นี่ค่ะมะนาวของคุณยาย ใครอยากกินเปรี้ยวมากก็
กินทั้งเปลือกเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
บ้านผมก็ชอบเหมือนกันกินทั้งเปลือกอะ ข้าวหมดหม้อ
เมนูข้าวหมดหม้อนะคะ
<laughs>
นี่ค่ะเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ หมูทอดซอสต้มยำสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ
นี่หมักหมูไว้เป็นคืนเลยนะครับ
ผมอยากจะลองชิมหมูก่อนนะคะ
นี่หมูเรามีรสชาติด้วยนะครับคุณผู้ชม คลุกซอสมา
หมูนุ่มมาก
นุ่มเลยเหรอ
จ้ะนุ่มเลย เดี๋ยวคุณยายจะลองชิมกับ นี่
แม่ไม่รู้จะชิมกับอะไรนะครับตอนนี้ นี่เปลือกมะนาว มะนาวมีเปลือก
มะนาวนะคะ
มีทั้งเปรี้ยวนะครับ แต่ใครไม่ชอบกินเปลือกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับไม่ต้องใส่เปลือก
นี่ค่ะ ใหญ่เต็มเลยนะคะนี่
ใบมะกรูดด้วยนะครับ เป็นไงคล้ายๆเรากินต้มยำปะ
กินกับมะนาวแล้วก็ใบมะกรูดทอดแล้วอร่อยอย่างนี้เลยค่ะ หอม
นี่ครับคุณผู้ชมสีสันโอ้ดีมากอะ่ะ วันนี้ผมเปลืองข้าวอีกแล้วมาขอชิมบ้างครับมาครับคุณผู้ชมผมเอามั่ง
มา ลองเลยค่ะ
อยากลองครับอยากลอง
อร่อยมากอ่ะ
ขอใบมะกรูดหน่อยนะครับแล้วก็ มะนาว
มะนาว1ชิ้น แซ่บมากอ่ะ
เหมือนเราใส่พริกมาม่าเลยอะ
ใช่
แต่ไม่ใช่พริกมาม่านะครับ
เขาจะหอมน้ำพริกเผาด้วย
หมูนุ่มนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ข่ากับตะไคร้ที่เราตำไปใส่กับพริกเนาะ
โอ้ ดีอ่ะ
เข้ากันมากเลยอร่อย
ดีเลย รสชาตินี่ตามกลิ่นเลยครับเหมือนพริกมาม่าต้มยำยังไงไม่รู้
ใช่อร่อย
ตอนกัดไปนะ
ใช่ แล้วหมูก็นุ่มๆกินคู่กับมะนาว แล้วซอสของเราก็จะมีความเปรี้ยวของน้ำมะขามเปียกอยู่แล้ว หอมมาก
หนึ่งเมนูแนะนำครับคุณผู้ชม
อร่อยอร่อยจริงๆค่ะ
ชอบนมหมูมันนุ่ม
หมู ถ้าเราไม่มีเวลาข้ามคืนก็เอาสักอย่างน้อยก็6 ชั่วโมงก็ยังดีนะคะ
อย่างเช่น
อร่อยมาก
จะกินตอนเที่ยงก็
ใช่ค่ะ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายก็หมักไว้แต่เช้าเลย
ค่ะหมักไว้แต่เช้าเลยค่ะ อร่อย
หมู มีเบกกิ้งโซดานะครับ ยังไม่ได้กินตะไคร้เลย กรอบ
ตะไคร้กรอบมาก กรอบแล้วก็หอม อร่อย
ของเข้ากันครับคุณผู้ชม
ตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงเข้ากันมากค่ะกับ ซอสต้มยำของเราแล้วก็เพิ่มมะนาวเวลาใครอยากกินเปรี้ยวมากๆก็กินมะนาว1 ชิ้น อร่อยมาก
ลองไปทำกันดูนะครับ
ค่ะ
แนะนำเลยเมนูเนี้ย
อร่อย
โอ้
หมูจะเป็นส่วนไหนก็ได้นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กินอีก
จะเป็น <laughs> อยากกินอีกแล้ว
ถ้ามันเจอเบกกิ้งโซดามันจะแล้วเราหมักไว้มันจะนิ่ม
นิ่มใช่ค่ะมันจะนุ่มหมดเลยค่ะถ้าเกิดเราไม่มีเบกกิ้งโซดาเรา ถ้าเรามีสับปะรดเราใส่สับปะรดไปสักชิ้นน้อยๆก็พอนะคะบีบน้ำสับปะรดใส่ไปเช้าก็นิ่มเหมือนกันนะคะ
ครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะวันนี้
อร่อยมาก
หมูทอดซอสต้มยำของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ